เมืองไทหล่ม เป็นชุมชนเก่าแก่ที่อยู่ในอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่ก่อกำเนิดมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง เป็นเมืองที่ชาวลาวหลวงพระบางอพยพกันมาอยู่เป็นจำนวนมาก
ในปัจจุบันที่นี่ยังคงมีวัฒนธรรมของชาวลาวสอดแทรกอยู่ด้วยค่ะ การแต่งกายของคนไทยหล่มจะนิยมนุ่งผ้าซิ่นหัวแดงตีนกานที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์และเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาของคนที่นี่หนึ่งผืนจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งเราจะเรียกว่าหัวซิ่น ส่วนที่สองเราจะเรียกว่าตัวซิ่นที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ และส่วนสุดท้ายคือปลายซิ่น หรือเราเรียกว่าตีนซิ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งซิ่นหนึ่งผืนนะคะ ก็จะถูกถักทอด้วยความประณีตของชาวบ้านที่นี่ค่ะ จนกลายมาเป็นซิ่นที่สวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ให้เราสวมใส่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ คนไทยหล่มนิยมนุ่งผ้าซิ่นหัวแดงตีนกานไปทำบุญที่วัด และตอนนี้เราก็กำลังนุ่งผ้าซิ่นหัวแดงตีนกานอยู่ เลยจะพาทุกคนไปขอพรกันที่วัดตาลค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมาเลยค่ะ
วัดตาลมีหลวงพ่อใหญ่ที่เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองชาวหล่มเก่า มีข้อสันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มาก
ไม่ใช่มีเพียงคนไทยหล่มที่มีความศรัทธา แต่ที่นี่ยังมีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้บูชาเป็นประจำค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคน วันนี้ก็ได้มากราบสักการะบูชาหลวงพ่อใหญ่วัดตาลกันไปแล้ว อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ นอกจากนี้นะคะ เราเนี่ยก็ยังจะพาทุกคนไปอิ่มท้องกันเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ร้านขนมเส้นเจ็ดสีแล้วค่ะ สิ่งที่ทุกคนจะสั่งและขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือขนมเส้นเจ็ดสีค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือขนมเส้นเจ็ดสีของเราก็จะกินกับน้ำยาสูตรเด็ด นั่นก็คือน้ำกะทิค่ะ น้ำยาปูสูตรเข้มข้นนี่นะคะ แล้วก็สูตรเด็ดของเราเนี่ยนะคะ ที่เป็น signature เลย นั่นก็คือน้ำยาป่านั่นเองค่ะ เครื่องเคียงของเราก็จะมีลูกชิ้นลวก ไข่ต้ม ผักลวก และตำปูปลาร้าค่ะ ส่วนวิธีการกินนะคะ ก็หยิบขนมเส้นใส่จาน จากนั้นราดน้ำที่เราอยากกิน ในที่นี้เราอยากกินเป็นน้ำยาปูสูตรเข้มข้นค่ะ ก็ตักน้ำยาปูราดไปที่ขนมเส้นของเราเลยค่ะ ราดเยอะๆเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะมาเลือกเครื่องเคียงในที่นี้เราใส่เป็นผักลวกค่ะทุกคน ใส่ลงไปตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ชิมค่ะ
สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ซึมซับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตไทยลมของเราไม่มากก็น้อย วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย